อาจยคามิติกะ วจนัตถะ และอภิเทยยะ แสดงเนื้อความของศัพท์และองค์ธรรมในปฐมบท กัมมะกิเลเสหิ อาจิยะตีติเท่ากับอาจโย ปฏิสนธิจุติคติ คติปวัตตานัง คติปวัตตานังนะคะ เอตังนามัง สังสารวัฏฏะทุกข์ใด อันกรรมกิเลสทั้งหลายย่อมก่อสร้างขึ้น เหตุนั้นสังสารวัฏฏะทุกข์นั้นชื่อว่าอาจยะ องค์ธรรมได้แก่ปฏิสนธิจิตและกัมมชรูป คำว่าอาจยะนี้เป็นชื่อของสัตว์ทั้งหลายคือปฏิสนธิจิตและกัมมชรูปที่มีสภาพวนเวียนอยู่ในวัฏฏะทุกข์โดยอำนาจการเกิดการตาย อาจยังคะเมนตีติเท่ากับอาจยคามิโน สาสวะกุศลากุศลานังเอตังอธิวัจนัง สภาวธรรมเหล่าใดย่อมยังสัตว์ให้ถึงปฏิสนธิและจุติ เหตุนั้นสภาวธรรมเหล่านั้นชื่อว่าอาจยคามี องค์ธรรมได้แก่อกุศลจิตสิบสอง โลกิยกุศลจิตสิบเจ็ด แล้วก็มาต่อนะคะ เจตสิกที่ประกอบห้าสิบสอง คำว่าอาจยคามีนี้เป็นชื่อของกุศลและอกุศลที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ วจนัตถะและอภิเทยยะ วงเล็บแสดงเนื้อความของศัพท์และองค์ธรรมในทุติยบท อเปตังจยาติเท่ากับอปัจจอปัจจอปัจจโย ธรรมชาติที่พ้นจากปฏิสนธิและจุติชื่อว่าอปัจจยะ ได้แก่พระนิพพาน อปัจจยะคัจฉันตีติเท่ากับอปัจจยคามิโน อริยมัคคานะเมตังอธิวัจนัง สภาวธรรมเหล่าใดย่อมถึงพระนิพพาน ที่ปราศจากวัฏทุกข์คือการเกิดการตาย ฉะนั้นสภาวธรรมเหล่านั้นชื่อว่าอปัจจยคามี ได้แก่มรรคจิตสี่เจตสิกที่ประกอบสามสิบหก คำว่าอปัจจยคามีนี้เป็นชื่อของอริยมรรคสี่ หมายความว่าสภาวธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานนั้น ไม่ใช่มีแต่เฉพาะโลกุตระกุศล เพราะโลกิยกุศลก็เป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานได้เหมือนกัน แต่เป็นเหตุไกลและยังไม่แน่นอน สำหรับมรรคจิตสี่นั้นเป็นเหตุใกล้และแน่นอน ในบทนี้พระพุทธองค์ทรงมุ่งหมายธรรมที่ให้ถึงพระนิพพานโดยเป็นเหตุใกล้และแน่นอน ฉะนั้นองค์ธรรมจึงได้แก่มรรคจิตสี่เจตสิกที่ประกอบเท่านั้น สำหรับตติยบทนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงด้วยด้วยสามารถแห่งความเป็นปฏิปักษ์ต่อบททั้งสอง